สมันตาจักวาเลสุตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคดัง สักเค กาเมจะรูเป คิริสิขรตเตจันตริเค วิมานี ดีเปรัตเท จะคาเมตรุวนะกะเนเคหะวัตุมมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชระทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันดิเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ